ก็ว่าจะไปสิกินเงินกินข้าวมาแม่แนวกิน
เอาไปชื่อแล้ว
ไผว่าไผว่าเคยแก้วกินเงิน
อันละว่าว่าได้ยินว่าเขา
กิน กินข้าวพุ่นแล้วเนาะ
เออชาวปลาปลาลายปลาไล่ว่าว่า เคยแก้วกินเงินล่ะว่ะค่อยก็เลยเป็นหลานนี่ว่ามันบ่แม่นกินเงินกินข้าวกินน้ำเงินแต่ละซื้อดินแล้วแล้วก็เอาแล้วถ้าเอ้ยคันแนวดินแล้วคันละที่ให้น้องจ้อยแล้วบัดยัดเมียเราให้
แม่นั่นแหละ
แล้วก็เลยเอาเงินหั่นให้เมียเราเอาดินนี่ให้น้องจ้อย
โอ้แม่นแม่น
แน่ ถึกบ่หลานละนั่น
เถิกเถิก
แน่
ผมบ่ถึกย่างไปได้นี่
เถิก
ท่านคือคือ
ไผอยากได้ก็ไผมีของก็ขายของก็อยากได้เงินแม่นบอก
แม่แล้ว
นี่
เนี่ยมันแล้วแต่
อันนี้คือกันราคายดินแล้วก็อยากได้เงินแล้วก็เอาเงิน
เออเราก็จะได้เงินแม่นละปันลูกปันหลานอยู่
อืม ปันลูกปันหลานอยู่ขอก็ดีใจอยู่
แน่ แม่นั่นมานั่นนะแม่จังหวะ
อาจะค่อยดีใจ
เสาบ้านน้องจ้อยขึ้นแล้ววันนี้พี่น้อง
น่ะ
ผู้ใดก็ก็ไม่ได้มาไหนแต่ว่าบักจ้อยเฮ็ด
กำลังจิเทตีนเสา อ่ะพี่น้องก็เปิดภาพขึ้นกับพอดีกำลังกะเกียม ใส่ลมใส่เหรียญ
ใส่เรียนใส่กลางนะใส่ในชาวขวัญ
ทุกคนกำลังกะเกียม ว้าตะเตรียมใบคูณใบอ้อย
ใช้อันคือบ่ผู้หนึงก็กอยปูนเลยถ่าเลย
แม่นแล้วแล้วก็
น้องล่ะ
ใส่แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็
น้องช่วยเด้อยู่ไส
โอ้ยังบ่ได้อนามัยคุมซ้ำนี่เนาะ
น้องดาวให้กินยังหอมเลยนี่นะ
อืม เอ้ายังใช้สุดตัวเก่าอยู่บ่น้องจอยสบายดี
อันนี้ ได้วิธีทั้งขุมวิธีทั้งขุม
แบบว่าทูบดับก่อนว่าจังอัน
เออ บ่
ยอนี่
เอาก็อิงตามคนเฮาพอแหละย่อได้
โอ
อ่า
้
อ่ามื้อนี้มือสันวันดีมือสีวันสอบมือประกอบวันงามแล้วมือสั่งเหล็กปุ๊กขึ้นแล้วได้ย่อเฮือนใหม่ได้บ่ได้ให้เออ
ไม่ของสาวจ้อยเนาะ
ของก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วบัดนี้เอา อ่า
โชคมาร่ำรวยให้
ให้โชคมานให้ให้รุ่งเฮืองเรื่องเหลื่อมเด้อเอา
ถึกหวยรวยเบอร์
น้ำหอมพดสงเอาอยู่เย็นเป็นสุขจุ่มเย็นจุ่มเย็น
อ่าเสาเอกได้อนี่เนาะ
เสาเอก กาธรรมดาก็ใส่มัน
<laughs>
รอถ่าแต่เช้ามา เช้ามาแล้วก็มัด
นี่เสาอยู่นะนี่เสา
มีวันละคนเฮาบ่พอ
เอาแต่ได้ชาวชาวกลาง
อ๋อ
พอพอบ่สำ
ถ่าก่อนถ่ากันก่อนก็ได้
อ่ะเปิดบูชี
อาศัยแห้งหมดทุกคนอาศัยแห้งบ่บดผู้เดียว
โอ้
เย้ย
เจ้าเจ็ด
สร้างว่าวละ
เราเราประเคนเดียวเออ
อะไร บาดนี้ เจ้าเฮ็ดอะไรบาดนี้ แกนเดียวใช่
เราใช้เหล้า
มาอาศัย
บาดนี้
ผู้เดียว
มาอาศัยคนเขียนเดียวมาเลย
อ่า ซ้ำซุเฮานะใช้เหล้าผู้เดียวบัดนี้
ก็ เริ่มเกาหัวรถบาน
อ๋อ
บัดนี้ว่าเหล้าประเคนเดียว
มือหนึ่งมือหนึ่งแถวนี้เนาะ
เลยถามหมู่ก่อน เลยเออมือหนึ่งแล้วนี่
เป็นมือหนึ่งนะ
เป็นมือหนึ่งได้ละฮะ
โอ้ เจ้าคือเบิ่งกัน เรากล้าตำบ่ ตำรถรถตู้บ่
รถตู้เนาะ
จะกระสร้างว่าเนาะ
เออ
ไปเฮ็ดได้คือมาบดเออ
ไผเฮ็ดได้คือเนาะ
แม่นบ่ได้มีเด้
อันเป็นไร
อ
บอกว่านี่ ไปพบผู้สาวบ่เมื่อเมื่อบ้านพบผู้สาวนำทาง
เออ
โอ้เพิ่นเห็นผู้สาวเด้
แม่นแม่น
เออผู้ชายอยากตีเพิ่น
เออผู้สาวจักเตะติ
เอา
เพิ่นว่า
อลีบ่บ่บัด
เตะได้นี่บ่
เอา
แน่
แม่นบ่ผู้ชายอยากเตะเจ้าบ่น่ะ
กะลีนี่แล้ว แม่น
มันอยู่ใช่ฮะ
จักเพิ่นป้วงไปทางใดเดี๋ยวนี้เนาะ เอฟ ซี ก็หลายคนจะได้บอกให้ติดตาม
ตามตามหาเราเด้อเจ้าเด้อ
เนี่ยเพิ่นว่า
ข้อยเห็นเราผู้อยู่แม่นเข้าชิโน่แล้วมื้อนี้แต่เบิ่ง
แน่
เอ้า
หาช้างพูดตาม
เจ้าต้องไปนำหาเราเด้อ
ช้างพูดชิไปตามเพื่อนเราเข้าชิ
ฮอดฮอดพุ่นแล้วบ่
เจ้าต้องรับผิดชอบชีวิตเราได้
โน่
ต้องไปเฮ็ดให้เราให้ได้เนาะ
เออ อ๋อประมาณนี้
ลุงแก้วก็ได้เบิ่งบ่
เบิ่ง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 จนจบ
เดี๋ยวเราไปหาลักเอานางรำมาทางไหนติ
เพื่อนเพื่อนเต้นรับให้บ้างว่า
ได้ยินอยู่บ่
บ่นางรำน้ำสารพระภูมิเขาแน่เนาะ
ได้ยินอยู่บ่เขาว่าหยัง
ว่าแต่เห็นนะชานอยู่ไทยเพิ่นจกเอาเบิดว่าซั่น
แต่ว่าเพียง
แต่ว่าเห็นมันงามหัวเขาค่อยชุดก็คึดค่อย
หัวกับหัวน้องเขา
อืม
อันนี้ได้กัน
ใกล้สิเริ่มแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวรอคนมาครบนี่นะมันบ่มีผู้ย่อเด้สาเหตุนั่นนะ
อืม
อ่า
อาศัยค่อยผู้แขนเดียวนี่แฮงเต็กเนาะ
เขาว่า
ขับรถก็ได้ขับแขนเดียวหนาวแบบนี้
ใช้ชาวอาจารย์โอได้ใช่
การว่าควันจะได้กินนี่
การโอไปแก้ย่อเข่าขึ้นรถให้พ่ออยู่นะ
โอ้ยเนาะ
<laughs> ยังบ่ทันมาเฮาไปย่อบ่ได้แขนเดียวเราบ่ได้ไป
มาแล้วคนบ่ฮู้นี่ถ้าไม่เท่าว่าไม่เท่ากี่คุย
เออดีแล้ว แล้วเข้าแล้ววะท่ะ ไปจิปิดอาจารย์เด้อ มีตัวเด้อเก็บตัวเด้อพดุ
มันย่ามา มันย่าได้เดินมันจะว่าก็
เออพอแล้วป่ะนี่ คนพาพอแล้วพาหาม
ฮะ
มันได้จ้างก็มาแหละ
เข้ามาได้
สิย่อเลยบ่บัดนี้
ได้เลย
หามหามเข้ามาหามมาเลยจ้ะ
ตอนแรกก่อยนะก่อนก่อยปูนก่อน
โอ้สิหามเสามาเลยได้บัดพี่น้องเอ้ย อ้าวเพิ่นสิหามเสาเข้ามาได้ได
ก่อยปูนก่อนจังพอดีแล้วปูทอกใช่กันใช่ค่ะ
สร้างสร้างพุทธไปไสซะ
อันนี้ช่างพัดบ่ล่ะ
อ่าลูกแก้วว่า
ป้าแต่พระเอกนานมาแท้นี่
สิมัดอันนี้เด้
เห็นว่าล่อก็ได้ เฮ็ดเก๊กขนาดสมัยไทยใจตะวันว่านี่มัดเชือกใส่แอวได้ เฮ็ดหยังอะนะ
ของไผนี่
อันนี้เก็บได้บ่
เออ
มาข่อยจะมาตอนลูกข่อย
เก็บได้นี่ เอาไหมผักได้นี่
โอ้ยมันเพแล้ว
มันเพได้บ่
เพแล้วหั่นน่ะ
โอ้ย
มาแม่ช่างมาแม่
ฮะอะไร
สำบายดี
มาถ้ากันได้จะใส่เข้าไป
ดีกว่าพ่อแม่ ไว้ โอ้ยมา สบายดีบ่บอส
เอาหากนมาฮอดบ่
อ่ามาก็มาฮอดนี่แหละ
อืม
แม่ยังอ่ะผู้ช่วยได้ยังนะ
เดียวเนาะ
อยากได้บอก
ผู้ช่วยได้เตรียมพรแล้วเอาพรอ้อมเพื่อนก่อนจังยอ
เลย
แคนมีอย่างพร้อม
เออ
มีแคนพร้อมบ่
เป่าทำไม
แม่น
ติบข้าวแล้วก็ใส่
แม่น
เงินใส่ทอง
ใช้เงินใช้ทองเข้ามาแล้วอยู่ในนี่เลย
อ
อ่าลอืงดูคันบ่ขึ้นเนี่ยข่อยจังสิตั้งกล้องลงไปย่อน้ำ
ม
เจ็ด
เอาพี่น้องต้องขออภัยเด้อ
บ่บ่ใช่ไม้บ่
ยอน้ำเพิ่นบ่ได้มานี่เจ็บแขนแฮง
เราหน้าสิบสอง
มาอัปเดตให้เบิ่ง
หน้าสิบห้าสิบหก
จริงก็บอกพี่น้อง
บ่เพียงตั้งกล้องอันนี้
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
โอ้ เบาซ้ำปอด
เบรกเอาก็ได้
งาน
อืมอยากพูดเพลงตื่น
อย่านั่นได้ทางพูดได้จังหน่อยทำการบ้านบ่ได้ตายแล้วเจ้า
เอ้ยบ่เอาละเดี๋ยวนี้บ่เอาละการบ้านค่ะ
ยังเป็นเคยใหม่อยู่
น่า
ยังเป็นเคยใหม่อยู่เจ้า
เอาแต่การเมือง
โอ้ ปุ๊บ
ว่าอกใจยันยันลูกเคยไหลนี้เพิ่นว่า
ระวังเหยียบทูบระวังเตะทูบเด้อ
เช้านี่แหละวะ
เสาเอกเลยบ่
โดย
โอ้เอาเสาเอกมาเลย
ปงปงเลย
ปง
ปงปงก่อน
เอาเช้ามาอีก
คอยคอยช่างพูด
ยอยอเลยบ่
มาอีกเช้านึง
ย่อก่อน
เป็นครูบ่แล้วลงจังชอ
อ่ะ เอามาอีกเช้านึง
บ่
ยอเนาะ
หามาเลยเลยแหละ
หามาเลยเลยแล้วจึงย่อบาเดียว
อย่างเงี้ย
มันบ่ยากดอกยอเสาบ่ได้แม่นเสาใหญ่ก็ดอกเนาะ
อืม
อกใจมันกลัวบ่ยากก็ได้บ่
เฮ้ย <laughs> น่าลุงแก้วชอบแซวกันได้ไหมนี่ <laughs> กันพ่อผู้สาวว่านี่ก็ยังแซวอีกอยู่
ลูกจันหอม จันหอมตายแล้ว ลูกแม่ก่อนตายแล้ว
อ้าว
ตายแล้วตายที่นี่แจ้งเรียบร้อย ได้สิบห้ามื้อก็ได้ให้แจ้ง
แล้ว หนึ่งสองสาม
ต้องนับได้ บ่นับบ่ได้ โอ้โหเลย
ช่วยบ่
ใช่
เด้อเสาทั้งหัวบ่เด้อไปพุ่นแหละ
สายน้องจ่าว่านี่เพิ่นเมื่อบ่
ให้น้องจ่า บ่สำบาย
น้อง
นั่นนะ
อ๋อคือเห็นเพิ่นมาตอนมืดแล้ววานนี่น้องจ่าเด้
อ๋อน้องจ่า
แม่น
โอ้โหเสาเสา
น้องจ่าก็ได้ไปเฮ็ดเรือนนั่นน่ะที่ตอนบ่
แม่น
นั่งได้นะ
เออเลย
ตัวตัวนั้น
พากันไปซ่อนพากันไปหา
ตัวกลางตัวนี้
ก็ไปนำกัน นอนนำกันอยู่นำกัน
หล่นเนาะ
พากัน
คอยเด้อคอยเด้อ
นำกัน
น้ำมา
นั่นมาได้พุ่นบนคนใด
น้ำน้องช่วยส่ง
เอาใส่สีเสาก่อนเนาะวางต้องต้องเนาะ
นั่นละ ยังเลยน้องจ่อยไว้ให้ยัง
ต้องไปใส่คู่บ่ ตั้งเป็นคู่
ตั้งพับสองเสาเลย
บาบอดเผาแต่นั้นนะตุชิดเลย
ฮะ
เข้ามา
เผาแต่นั้นนะบาบอด
เอาเผาเด้อจะได้มีแนวมากินได้เด้อ
นั่นยังว่าน่ะ
เอาวันนั้นบ่
คนอื่นก็
โอเคโอเค เดี๋ยวคอยหักษาให้ใช่ตัวนี้บ่ยาก
เป็นเจ้าน่ะ
เอามีดสีคมๆพร้อมมานะ บัดย่อแล้วนะ
เช้าแม่เนาะ เช้านั่นเนาะ
ก่อยรถรู้ล่ะก่อยรถปูน
อืม โอ้ย
โอ้ยน้องจ้อยก่อย
หึ
หลายคนรู้หา
น้องจ้อยก้อยปูนท่า
น้องจ้อยก่อยปูน
อืม อย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อน้องจ้อยเอ้ย
โดย
อ้ายเจ็บแขนเฮ็ดนำบ่ได้
บ่เป็นหยัง
<laughs> มาซอยเบิ่งให้กำลังใจนี่แหล้ว <sighs> อยากซอยอยู่จำเป็นขี่รถก็ยังโตนคุมแต่จับมือเดียว เนาะน้องจ้อยสิเป็นผู้ก่อยปูนท่า เพิ่นรู้สึก ดีใจขนาดแล้วมันนี่เบิ่งนี่ ดีใจขนาดบ่น้องจ้อย
โดย
สิได้ย่อขึ้นนะเนาะ
โดย
ความฝันสิเป็นจริงแล้วเอาสู้สู้ แนมจะพาขึ้นอย่างเอาลูกเอาเมียก่อน
โดย
<laughs> รอฮอดอายุจักสาวกันเดี๋ยวนี้บ่แม่นหากันสิบห้าหนึ่งบ่
โดย
หรือบ่ทันฮอดซ้ำ
สิบห้า
ห้ายังอีกหลายปีขนาด <coughs> สายแล้วยังบ่ได้ย่อนี่เนาะ เพื่อหลายคนมาพี่น้องเอ้ย แค่แน่แต่เสาบ่ค่อย บ่แม่นเสาหน้าสิบห้า เสาหน้าสิบห้าอู้หนักแล้ว โทรมาแล้ว
คอยเด้อคอยเด้อ คอยเด้อ
อืม
ลูกผู้ชายเป็นนั่นเลยพอ
เพิ่งนี้เพิ่งนี้
ลูกผู้ชายเป็น
อ่ะยอ
เดี๋ยวจะพาเด้อไปเอากล้องก่อน
เบิ่งเบิ่งสิไปเอามาให้นี่
เอามาให้ไว้ซะ
สิย่อให้นี่ เฮาย่อนำบ่ได้สิเป็นมือกล้องให้มานี่ <coughs> อ่ะพี่น้องไอ้ขอเป็นมือกล้องให้บ่าวเวียงกันเพิ่น แข็งแรงดี เฮามันย่อบ่ได้เด้ ต้อง เอฟ ซี อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเนาะ
นี่ได้มีเปียกนะแบบเวียงเอากล้องมาจับข้างใน
เด้
เดี๋ยวคอยสิ
เพิ่นให้ว่าวัดถือให้ตากล้อง
คอยสิเป็นมือกล้องให้เพิ่นมื้อนี้นะ
แม่
เอาก็ต้องให้น้องจ้อยกันที่ได้คู่ได้ขี้เนาะย่อกันที่ได้มายิงไป
สอบมือประกอบกันงามแล้ว
จ้อย
นำแล้ว
เป็นมือ
มาถ้ามาย่อก่อน
สร้างลูกปุ๊บขึ้นเลยบัดนี้คำ คนอ่ะมาอยู่นี่มืออยู่ ชุ่มเย็นเลยบัดนี้
มัดแขนให้เพิ่นแล้วเนาะ
เออมัดแขนเสาขำเสาคูนคือเสาเอกเสาโทเลยอันนี้
แม่น
อยู่เย็นเป็นสุขเลย
อยู่เย็นเป็นชุกอยู่แล้วก็ถือหวยรวยเบอร์ละบ่า
ถูกหวยเลยเงิน อยากได้เลขก็เอาถามถามน้ำ
ผ่านผ่านกี่คิวเด้อน้องจ้อยเด้อ
ถามน้ำบอบอสเด้อบอบอสได้เลขหกตัวแล้วแรงวานเนี่ย
เลย
เจ้าเบิ่งได้แล้วเนาะ <laughs> แสดงว่าลูกแก้วนำเบิ่งจนฮอดเลขเลย
เออ
หนึ่ง
ใช่ก็เอาใช่ได้หรอ
เจ้าต้องชื่อโทรศัพท์ให้เราเด้อ
กัน
คันถึกนะคอยนำหาจนพลิกแผ่นดินหาลี
สร้างได้เลขหกตัว
เด้
คือบ่เอาเป็ดโหลด
บ่ว่าต้องเอาไปเฮ็ดหยังลวงลายแท้นะ
หกโตคะแนนได้กว่าเนาะนี่ข้าวนะฮะ
อืม ถ้าใครจะเห็นเลขหกตัวต้องนำเบิ่งในคลิปเด้อ
ใช้แล้ว
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
จังมานเนาะ
เอาไปใช้เด้อมาเอามาใช้ในของเรากันเลยนะไปไป
คันใช่ใช่ล่ะมันสิกลับคืนหาแบบว่าผู้เจ้าของบ่
ฮะแม่น
เบิ่งข่อยสิหามาใส่นะ
ใส่ร้ายได้สักกันว่ามันสิกลับไปหาเจ้าของ
อ่ะ
ใส่แล้วพี่น้อง
เอา
ใช่ละลายแล้วจะใช้
สองหมื่นบาทเด้อสองหมื่นบาท
หลายเด้อ
ข่อยสิใส่เบิดมี
มา
ใช่มันมีข้าวเอาอย่าเบิ่งลาย
บ่ทันได้ใส่เด้
ใส่ก่อน
โอ้ย
ใช่ก่อน
ตั้งกล้องก่อน
นี่คุณน่ะถ้าเบิ่งน้ำใจไปเอง
ก่อนแล้วสียามก่อน
ไปเด้สิยามช่างพูดแห่งชอมอยู่น่ะ
ใส่มัดตัวเลย
ใช่เบิดเนื้อเบิดตัวเลยยัดจื้อไว้เด้อที่ใช่ไปที่อยาก
ใส่เบิดมีแล้วปัญหาเลยอย่าพึ่งเลย
มาใช่ไหมมาบ่ได้ละ
โชคดีโชคดี
อืมตั้งบ่ได้มีให้กันใช้อีหลีได้อนะ
มาแล้วมาแล้วค่อยยามนะบาท
ใช้ได้ข้องมันละใช้ข้อง
ใส่ใส่ใส่ยำปลา
ยามปลา
เบิดแล้วบ่
ใช่บ่ไม่ตู้อ่ะใช่เจ้าน่ะเอาใส่อ่ะ
ใส่
ใส่เหมือนกัน
ใส่น้ำกันใส่น้ำกัน
มืองามมาเลย
หาบ่เห็น
เต็มของเต็มกระตาบ่ออกไปใจมา
บ่ใส่ดอกน้องจ้อยใส่ชาวพันธุ์เฮา
อย่ามอก
โอ้
ธรรมดาบ่เนาะ
โอ้ยน้องตัวใส่ให้หมู่ไปกินข้าวอยู่พุ่นมื้อนี้เนาะน้องใส่
นี่
มายามใช้อันนี้ ไปกินข้าวอยู่เบื้องนั่นก่อน
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เออปลาสลามของเฮาปลาวานเอ้าเอ้า
ใส่เรือแล้วใส่เรือ
ใส่บ่มัด
เอ้า
เอา
มันนักปลาเอาเลย
ยับเข้าไปยับเข้าไป
นี่ได้แล้ว
เออ
ข้างในได้งามงามมันยังไม่ใช่
เฮ้ยครึ่งได้ครึ่งได้
ยับออกก่อนได้ ขนาดมดงามมันยังหามมันข้ามได้ ไปเป็นโต
ติดไปที่เลย
เออปีนเอาก็ได้นี่ปีนเอาก็ได้นี่เออ
เออ
เรียบร้อยเนาะเอา
ลุงแก้วอย่าลืมได้นำได้หกโตนะเจ้า
น้ำไหลอยู่
เจ้าก็ต้องซื้อน้ำเด้ออย่าประมาทได้
ว่ามันออกมาแล้ว
โอ้
โอ้ยนำนำนำ
เป็นไงเนาะ
บ่แน่
ให้หกโตเนี่ยนี่มาเนี่ย
เอาแล้ว
มาอีก
มา
เสร็จ
มาเอิญ
เย็นเย็นมามา
มามาเนาะมาแดงบ่
มันก็เข้าอยู่ไหน
เข้า
เออหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสองก็มีได้
มามามา
ลงลง
เสายังก่อนบ่เนินเสาเสายังเสาโท
เสาโต
หนึ่งสองสาม
สาวโทรสาวไลน์สาววันแอปสาวเฟซบุ๊กเอาแล้ว นี่เด้
หลายคนสอยกันเนาะ
หลายคนช่วยกัน
เรียบร้อย
จากนักก็กลายเป็นเบา
มาล้มบ่
บ่ได้หรอก
จับเลยก็ได้คนหนึ่งจับเอา
อืม
มาจับน้ำคนหนึ่ง
มาจับไว้ได้เพื่อแน่นอนเพื่อความแน่นอน
เอาตั้งตั้ง
บ่คำมันเที่ยคำมัน
โอ้ยย่านลม
ได้
อย่าล้มเลย
หามา
ต้นก่อน
เอาสี่ต้นหน่อยสิ
อ่าสี่ต้นเท
เพราะว่านี่เขาญาติเบิดเวลาเลย
เวลาเลิกงามยามดีเนาะ
อ่า
อยู่บ่อยู่เนาะ
ขากล้องไปนี่เอาย้ำออก
โอ้ใช่ละ
มาไว้พุ่นบ่กันนะ
ให้ให้มือกล้องถืออะไร
มามาค่อยจะถือ
หยุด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 สามคนได้บ่นี่
ป้าแต่โดยบ่รอไผสั่ง
ถ่าเลยแห้งนี่ดูใส่
โอ้ตะ
ลิ้นได้ไหน
สามคนได้ลิ้นนี่
แม่น
บ่โธ่เฮ็ดแท้เลยไม่สั่งพูด
เฮ็ดเล่นแท้ติ
ถ้ากระโยนน้ำเช้าหนึ่ง
มันบ่แม่นของเล่นๆใด
อันนี้ได้
เนาะบ่บ่
มันยังแค่ในทงนี่ป้าแต่ของดีมีหน่อย
แท้หาซำนี้หาโอ้ย
มันมีหยังนะในถุงนี่ นับเอาใกล้ๆเด้อย่านเช่านี่แล้ว
มือกล้องไอ้
สร้างคนเท่านั้นเนาะ สร้างคนนี้นี่
ปาดโตบ่ต้องท่าไผน้องดาวจัดการหวานให้น้องดาว
น้องดาวได้ย้อนได้สูงค่ะ
โอ้ น้อผู้สูงหยุดท้ายย่อจับไปก็ถึง
แม่น
สบาย
ใกล้ไรบาบอส
บ่ให้ใกล้บ่
บ่แม่บ่ได้ให้อยู่ใกล้ได้บ่แม่นได้ใกล้ได้น่ะน่ะ
ปุ้ยลงมาบัดนี้ลุดออกทั้งสองได้แขนบัดนี้เนาะ
ใช่ข้างนั้นแล้วไม่ใช่ข้าง
ก็มันเฮ็ดแล้วก็มันนั่นนะ
ไม่ใช่ข้างนั้นแล้วไม่ใช่ข้างนี้
โอ้ยอยากเว้าอันให้ล้างควายลายควายให้เจ็บเนาะ
กะยานเจ็บไปแล้วยังบอกให้ยังบอกยังบอกยังว่าอยู่กันคือว่าเวียงใครได้ได้เด้อใครที่ให้เงินความบบัดมันคือเขา
มีเกือบขาดชื่อจังมีผู้ให้เงินบ่
บ่มีบ่แล้วบ่พื้นนี่จะก็ไปชื่อคือใหม่
มาห้องนี่แน่
น้องดาวเอาไปห้องได้อะ
อ้าวไปทางไหนนะอืมลี
นักเนาะไปก่อน
อ่าอัพหรือบ่อัพเผยแพร่ให้ เอฟ ซี เบิ่งหรือบ่บ่เวียงนะ
ยังยัง
น้องจอยเฮ็ดระบาดนะ
น้ำใจก่อน
เป็นยังจ้ะ ผู้หญิงสี่ผู้ชายสี่แล้วว่ะผู้ชายบ่เป็นคนจะคนแล้วว่ะ เป็นยังว่าเป็นเป็นหมาไปซั่นแม่เรามาเองไหน
เงินเงินเบิดข้างไปภาคถ้าอันนั้นภาคบำบัดกูกระจาบที่เชื่อมัน บ้านนี้เขามาบัด
แม่ มาคือเก่าบ่ล่ะ
มาคือเจ้าเบิดแต่หัวกู
อืม
แม่ มา
ข้าง
หัวเบิดที่
ข้างหัวบ่
บอก
บ่
ไปภาคเดือนหนึ่งตำบิดนั่นดอกล้านห้า
อ้าว
เดือนที่สามสามล้าน
ข้างยัง
ผากหยังผากหยังผากเงินบ่
ฝากลูกแล้ว
เดือนที่สี่
เอามัน
สี่ล้าน
อ้าว หมู่พาไปผากเงินไปผากลูกบ่
แม่นเราบ่มีเงินฝากเราก็เลยฝากลูก
<laughs> เทื่อหนึ่งเท่าใดก็
บ่มีเงินภาคธนาคารไปภาคลูกไว้ลูกเอ้ย
พะ ผากเรื่องไหนแม่
อยู่แล้วอยู่ธนาคารอันนั้นปุ่นบ่อนบำบัดปุ่นแล้ว
โอ้
ลูกเราบ่เป็นคนจะคนแล้วว่าสี่คนน่ะก็ว่าเป็นหยังก็ว่า
อยู่คำสว่าง
เป็นบ้า
เป็นหมาเราบ่ว่า
<laughs>
เราจะให้
เยอะ
โอ้
เองแล้วเราบ่
ของบ่ได้ใช้เวียกมีแต่เป็นบ้านนี่
มีแต่เป็นแบบว่า
มีแต่กินกับกินกินของบกบวนนี่
โอ้กินของบ่อยากให้กิน
เช็ด กินแน่บ่ให้กินเนาะล่ะ
โอ้ยตายบาดเลยเนาะ
พอดีหมู่ถามลูกจะเป็นนะเป็นมาว่าผู้ชายอ่ะสี่
ไปภาคเทื่อละสองล้านห้า
ไปทำเบ็ดละชามละช่องล้านหาเราว่ะไปเทื่อ
คนนะ
อ่า
ที่ช่องละชามล้าน ไปเทื่อที่สี่ละสี่ล้านละไว้พูดเลยละว่ะ
ไปเสียบ่แม่นไปภาคเนาะไปเสียค่าภาค
แม่น
ฝากเลยเลย อามาบ่ได้ก็คือเก่า
โอ้ย
เออ
บ่มาบ่ได้
อย่าเลย
เจ้าบ่กินฮอดบ่แม่
โอ้ก็ขึ้นฮอดได้ลูกเนาะ
แม่
โอ้
มันห้องแน่มาบ่ได้อามาแล้วฮะบัด
แม่เฒ่าแม่เฒ่าไผอันนี้แม่เฒ่าน้องจ้อย
แม่น้องจ้อย
ปียะค่ะ
ฮะ
แม่เฒ่าน้องอันนั้นน่ะเอื้อยของพ่อน้องจ้อย
โอ้ อันนี้ก็ได้
อ่าพ่อนั่งจ้อยให้ทิศค่อยเลยแหละ
แม่
โอ
อืม
พอมั้น
พ่อน้องจ้อยนางจ้อยนี่ได้จะได้ล้านล้านนี่เป็นกระเทยแล้ว
มาจ้อย พ่อจ้อย